ใหม่ยาสีฟันซิสเทมาสูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปควิกแสบ ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟ ใหม่มิตซูบิชิมิราจ นีเวียเมน Total Anti Acne Oil Control Cooling Mud Foam The Next Crescendo คุณคือคนต่อไป รายการที่จะพาคุณตามติดทุกกิจกรรมในการสอดแสวงหานักร้องนำคนใหม่ให้กับวงดนตรีคุณภาพอย่าง Crescendo อัปเดตไฮไลท์ประจำวันให้คุณเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรง และเต็มอิ่มกับทุกเรื่องราวของแคมเปญ The Next Crescendo ได้ ทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มทางช่อง GMM Music แห่งนี้
ผมหวังว่า สมาชิกที่จะมาเติมเต็มวงของ Crescendo ฮะก็จะ ร่วมกันผลิตผลงานดีๆออกมาสนุกสนุกมันๆนะฮะออกมาต่อไปครับผม ชื่อจิวครับผมโกวิทตั้งโยธินฮะอายุ 32 ปีครับผม
รักเธอที่สุด ยังใจไม่อยู่ ก็เพราะยิ่งดูยิ่งถูกใจหากวันนั้น ฉันทำอะไร ที่ไม่ดีที่ผิดไปอยากจะขอ
เพลงเร็วทำได้ดีทีเดียวทำได้ดีแบบเวทีดูสนุกมาก วันนี้นายเข้ารอบต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
ปัจจุบันตอนนี้ผมทำงานประจำครับจบสถาปัตย์นะครับเป็นสถาปนิก
ดูว่าทางจะมีรายได้ดีกว่ามาอยู่กับพวกเรานะ
ผมชอบร้องเพลงครับ
ครับผม
ครับผมชอบ
คือสถาปัตย์แต่ว่าชอบร้องเพลงอะครับ
ครับผม
ใจ จำเธอไม่จางห่างกันไปไม่นาน
อยากเข้ารอบอะพี่ถามจริง
อยากเข้า
เพราะว่าถ้าสมมตินายเข้าไปแล้ว นายไปต่อกับเราไม่ได้อะนายจะเลือกมากับเราหรือนายจะเลือกงานประจำของนาย เข้ารอบต่อไปครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ Crescendo มากนะครับผมรู้สึกว่าครั้งนี้มันเป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับผมที่ผมได้รับมานะครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายวงศธรเชื้อชมบุญชื่อเล่นชื่อโอ๊ตนะครับ อายุ 22 ปีครับ
เวลาที่ล่วงเลย ทำให้คนเปลี่ยนไป ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรัก
นายยังไม่แม่นบีทกับเรื่องของระดับเสียงนะ โอเคสำหรับวันนี้ ยังไม่ได้ครับยังไม่ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถึงไม่ผ่านก็ไม่เสียใจแล้วก็เรามาได้ประสบการณ์ดีๆ
นี่ร้องสดเลยอะค่ะแบบไม่มี backing track เพราะว่าหนูไม่ได้เปลี่ยนคีย์มาค่ะก็เลยร้องสดเลยแล้วพี่ๆเขาก็อึ้งๆนิดนึงว่าแบบเฮ้ยเอาเหรออะไรเงี้ยหนูบอกค่ะ
ตามมาตื้อกันจนเจอ ก็มาจนกว่าเธอจะให้ใจก็เพราะว่าตัวฉันเป็นหนึ่งบูมเมอแรง
โอเค วันนี้ถือว่า พี่บอสบอกเสียงขึ้นจมูกแต่ว่าก็ มีผู้หญิงเข้าไปรออีกสักคนก็คงไม่แปลกนะครับโอเคครับเข้าไปเจอครับนะ
ขอบคุณค่ะ หนูจะขอบคุณพี่ๆที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพวกพี่นะคะ
ในวันที่ไม่เหมือนกัน ในใจของฉันว่างเปล่าไม่เคยต้องเหงาอะไรอย่างนี้ ไม่เข้าใจ
นายร้องดีนายอยู่เงี้ยแต่พอ นึกถึงว่าถ้าเกิดเอาพี่เบิร์ดไปเป็นนักร้องอยู่ในวงอ่ะมันจะไม่เห็นภาพลักษณะนั้น นะครับคือเรื่องของความเข้ากันเนี่ยเรายังรู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่เข้ากันเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มานะครับยังไม่ผ่านนะครับครับผม
ก็สำหรับ 5 คนสุดท้ายที่จะได้ไปขึ้นเวที Big Mountain นะครับก็อดตื่นเต้นแทนไม่ได้ อันนี้ขอแสดงความยินดีล่วงหน้า ผมอยากให้ลืมเรื่องการแข่งขันนั้นไปซะนะครับขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้วทำให้ดีที่สุดดีกว่าสร้างความสนุกสนานให้กับผู้คนที่มารอชมอยู่ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะขอให้ทำให้เต็มที่ครับ
สำหรับซิงเกิลพิเศษในวาระที่ทางวงจะมีนักร้องนำคนใหม่แล้วให้พี่เป็นคนเขียนเพลงก็รู้สึกว่าดีใจเพราะถือว่าโอเคทางน้องๆก็ให้เกียรติพี่ พี่ก็รู้สึกว่าอยากทำงานที่มีคุณภาพกับวงดนตรีที่มีคุณภาพมากที่สุดอีกวงหนึ่งในประเทศไทย ยินดีมากครับที่ได้ร่วมงานกัน
ถ้ารอบหน้ายังไม่รู้สึกถึงความจริงจังอีกแล้วก็คงจะจบกันแค่รอบหน้านะรอบนี้เอาเข้าไปก่อนแล้วกัน